สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของวันอีกแล้ว ซึ่งคลิปนี้ที่คอนเทนต์ไม่ออกหรืออะไรไม่ออกสามารถถามบอทอลิสาได้ planner สำหรับงานเขียนนิยายนะครับมีความรู้นะครับ ซึ่งคลิปนี้เรามาแหวกแนวหน่อยเพราะว่าเรามีคอนเทนต์ประมาณ50เรื่องด้วยกันเฮ้ยเสียงมันได้ไหมวะกลัวข้างบ้านเขารำคาญนะฮะโอเคครับผมม่อนจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องจะเรียกว่าคอนเทนต์ที่น้องม่อนจะเรียกไม่ใช่น้องม่อนคิดขึ้นเป็นน้องอลิสาคิดขึ้นนะครับผมเพราะว่าม่อนเป็นคนที่คิดคอนเทนต์ไม่ออกน้องจึงจัดอลิสาให้นะฮะอลิสาเนี่ยเป็นบอทที่อยู่ในไลน์ที่คนไทยสร้างขึ้นไหมนะฮะก็นั่นแหละนะครับผมเขา list หัวข้อให้50หัวข้อให้ม่อนนะครับผมซึ่งบอทอลิสาเนี่ยเป็นบอทที่คนไทยสร้างขึ้นไหมก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่าไม่รู้เกี่ยวกับอะไรเลยแต่เห็นใน TikTok เขาว่าใครที่คิดคอนเทนต์ไม่ออกหรืออะไรไม่ออกสามารถถามบอทอลิสาได้ก็เลยจัดไปถามก็ได้มา50หัวข้อด้วยกันว้าว Amazing กับเบลราดพาวเอาเป็นหัวข้อแรกกันเลยแล้วกันนะฮะที่อลิสาจัดให้มานะครับผมหัวข้อแรกเริ่มต้นด้วยแนวคิดที่ชัดเจนว่าคุณต้องบรรลุผลได้กับเรื่องราวของคุณอ่ะ เดี๋ยวแปลให้ คือหนึ่งเลยเราเริ่มต้นที่อยากให้เขียนจบตอนหรือเขียนจบเรื่องนั้นเราต้องมีพอร์ตด้วยนะครับผมอุ้ยอยากจะโฆษณามากเลยเข้าสู่โฆษณาได้มาน่าเนาะนี่เลยนะครับเป็น Planner Winter Planner สำหรับงานเขียนนิยายนะครับผมนี่เอาเป็นแบบว่าเราขายตรงกันเลยนะฮะสามารถเขียนได้24เรื่องด้วยกันนะครับผม24เรื่องเลยสามารถเขียนแบบจุกๆกันได้เลยและเรามีทั้งทรีทเมนต์แล้วก็ตัวละครนิยายนะฮะตัวละครนิยายซึ่งของว่านเป็นคนที่ลืมเลยว่าเราเขียนชื่อมันมีชื่อคนชื่ออะไรมั่งมันจะลืมแบบลืมง่ายมากนะฮะก็สามารถเขียนได้ด้วยนะครับมี24ตอนด้วยกันนะฮะเขียนแบบจุกๆจบเรื่องแน่นอนถ้าสำหรับคุณไม่เกียดนะแล้วน้องก็ขี้เกียจเหมือนกันแหละแต่น้องจบเรื่องได้นะครับผม โอเคฮะเรามาเริ่มกันเลยหัวข้อแรกนะครับผมเริ่มต้นแนวคิดชัดเจนว่าคุณต้องใช่นะฮะเริ่มต้นการเขียนนิยายคือเราต้องตั้งเป้าหมายชัดเจนว่าเนื้อเรื่องของอันนั้นจะเป็นแนว feel good หรือดราม่าหรือแฟนตาซีและในนิยายรักชายหญิงหรือชายชายเราต้องคิดพอร์ตไว้ก่อนว่ามันจะอยู่ในรูปแบบไหนนะฮะมีความรู้มีความรู้นะฮะมีความรู้คือนั่นแหละต้องเป็นประมาณนั้นที่นวลได้ร่ำเรียนมา ร่ำเรียนหรอร่ำเรียนหรอนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ เราต้องตั้งเป้าหมายไว้อีกว่าพระเอกของเราจะเป็นแบบแนวไหนทั้งแนวแฟนตาซีแนวชายหญิงแนวแบบโบ้บ้างแนวแบบ ปองลงเปล่งบ้างไม่เต็มบ้างอะไรประมาณนี้พ่อหมอส่วนมากเดี๋ยวนี้จริงๆเลยนะในขณะนี้เขาฮิตพ่อหมอกันมากซึ่งพ่อหมอนั้นน่ะนนเขียนไม่เป็นเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์เลยและไม่เกี่ยวกับอะไรเลยรู้แค่ว่าเราเขียนอยากให้พระเอกของเราน่ะได้ไปเจอกับใครอีกคนหนึ่งนะฮะ ไม่สิมีความรู้มากเลยนะครับและต่อไปเดี๋ยวคลิปหน้ามันต้องมีโอ้โห50คอนเทนต์งั้นนวลก็ฝากไว้แค่นี้แหละมันไม่มีอะไรแล้วอะเพราะว่าไม่ได้เตรียมเลย เตรียมแค่ว่าน้องอลิสาช่วยได้ก็ช่วยได้จริงๆนะฮะทางเราเดี๋ยวจะมีการพัฒนาคลิปขึ้นอีกนิดนึงนะฮะแต่แสงสวยมากนะแสงดี ดีเด้อแสงอันตอนฝนตกอะแสงดีมากดีแบบดีจริงๆชอบในการแสงตอนฝนตกมากรู้สึกว่ามันแดดแบบอิ่มตัวแดดสะอาดนะ แดดไม่ร้อนเลยแดดสะอาดนะใช่ไหมที่มันสะท้อนกับผืนดินแล้วมันมีความแบบ เปล่งปลั่งเปล่งปลั่งหอมชื่นใจอะไรประมาณนี้นะโอเคครับสำหรับคลิปนี้มันก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่อีกสำหรับคลิปนี้มันก็ขอบ๊ายบายเพียงเท่านี้แหละเจอกันฮะเดี๋ยวเจอกันอีกนี่แหละสักครู่นี่แหละ บ๊ายบายครับเจอกันฮะบาย